สวัสดีครับผม NICKTUNER ครับ วันนี้เราจะมารีวิว Navara Np300 ครับ คันนี้โบเดิมครับผมมาแก้ท่อแทนไป ครับ ก็คันนี้สเต็ป ไม่เอาควันครับผม ไม่เอาควันเป็นไง เดี๋ยวดูคันเร่งก่อนเบาๆครับ ก็มีพอได้แสบ เสียงแสบๆนิดๆครับ นี่ครับแล้วก็ช้าๆก็ไม่มีครับ คันเร่งตึงๆครับ เดี๋ยวไปวิ่งกันไป ครับว่าคันนี้อาจจะมีเขม่านิดหน่อย เดี๋ยววิ่งดูควันครับ ควันไม่มีเลย <laughs> อาจจะสับเกียร์ช้าไปหน่อยครับขับ มือถ่ายมือ ดูยังไงต้องดูควัน ดึงในระดับหนึ่งครับ เป็นไงครับควันไม่มีครับควันไม่มี รถยังเดินอยู่